ได้ว่าราคาทองคำนะคะก็ปรับตัวขึ้นมากว่า 1.34% เลยทีเดียวนะคะขึ้นมา test 1,755 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน ต่อไปหลังจากที่ทะลุระดับ 1,740 เหรียญ US ดอลลาร์ขึ้นมานะคะก็มีความคาดหวังในการแก้ปัญหาของทางกรีซนะคะว่าอาจจะตกลงกันได้เร็ววันนี้นะคะแล้วก็รวมทั้งวันนี้นะคะจะมีการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนตรงนี้ก็มีการคาดหวังว่าทางกรีซนะคะจะได้รับความคืบหน้าแล้วก็ได้รับเงินช่วยเหลือต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกทำให้ราคาทองคำนะคะปรับตัวแรงขึ้นมาในวันศุกร์ก็เป็นการคาดการณ์ก่อนการประชุมนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้นะคะเราก็จะต้องติดตามต่อเนื่องนะคะว่าการประชุมของทางยูโรโซนว่าทางกรีซจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือไม่นะคะเพราะว่าเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรมีการแข็งค่าขึ้นมามากประกอบกับข่าวการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจของทางเยอรมันนะคะก็มีการพุ่งขึ้นเกินคาดตรงนี้ก็เลยส่งผลให้ค่าเงินยูโรดอลลาร์แข็งค่านะคะแล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าก็สนับสนุนราคาทองคำนะคะแต่ว่าเห็นได้ว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมานะคะแล้วก็เบรกผ่านแนวต้านที่ระดับ 1,740 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ก็ถือว่าเป็นการสดใสมากขึ้นของราคาทองคำนะคะแต่ว่าการปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะแล้วก็มีการคาดหวังเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างหลังจากที่ราคาทองคำไม่สามารถผ่านแนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,755 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนวรับของวันนี้นะคะก็ยังให้ที่ระดับ 1,740 1,730 แล้วก็ที่ระดับ 1,720 นะคะเพราะว่าที่ระดับ 1,740 ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นแนวรับที่แนะนำนักลงทุนดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำมีการย่อตัวนะคะแล้วก็ไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,740 1,730 นะคะก็ยังเข้ามาสะสมเก็งกำไรระยะสั้นได้นะคะเพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังมอง ราคาทองคำเคลื่อนไหวประมาณ 1,720 จนถึง 1,780 นะคะการที่ถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่านแนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,755 เหรียญที่ทำจุดสูงสุดไว้วันศุกร์ได้นะคะราคาทองคำก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 1,770 แล้วก็ 1,780 ได้ในสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ดูการประชุมของทางกรีซให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางด้านกรีซก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องจับตาสำหรับสัปดาห์นี้รวมถึง การที่ราคาทองคำนะคะยังสามารถประคองตัวในระดับสูงเพราะว่าปัญหาเรื่อง fiscal cliff ของทางสหรัฐอเมริกาก็ยัง ไม่สามารถตกลงกันได้ในเร็ววันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องรวมถึงในสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาประกาศออกมาทุกวันเลยนะคะแล้วก็วันพุธก็จะมีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะคะรวมถึงวันพฤหัสก็จะมีผลิตภัณฑ์มวลรวม ตัวเลข GDP quarter 3ประกาศประมาณการครั้งที่2นะคะตรงนี้ก็เป็นตัวที่อาจจะต้องติดตามกันต่อเนื่องแต่ว่าโดยภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะก็ถือว่าราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างค่ะ
แล้วก็สิ้นปียังน่าจะได้เห็น
ค่ะ
1,800 อยู่ไหมฮะ
ค่ะการที่ราคาทองคำเบรกผ่านแนวต้าน 1,740 ขึ้นมานะคะ ถือว่าโอกาสสดใส แล้วก็ยังมองด้านบน high ต่อไปก็คือถึงระดับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญถัดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจนถึงปีนี้นะคะ ถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะ ก็ยังให้แนวต้านด้านบนที่ระดับ 1,800 เหรียญเป็น target ของปีนี้อยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ตั้งรับอยู่ล่ะคะ
ค่ะสำหรับคนที่รอสะสมนะคะ ก็รอดูว่าถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวนะคะ อย่างบริเวณแนวรับอย่างที่ให้ไว้ 1,740 1,720 ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่น่าเข้ามาสะสมสำหรับทองคำค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ